ครับสวัสดีครับ
หลักบ้านเราเงียบ
<laughs> นี่ก็ นั่งบนรถแล้ว อยู่ข้างนอกไม่ได้ครับร้อน รถจานชายนี่เย็นนะ ยืนเบาะได้ไหมนี่
ได้
เออ อยู่ได้ทั้งวันเลย ขับไปเลยพอเราทึบเราเลย้เจ๊
โอ
ไอเอาไปเจอเตรติด
โอ้ เกรดแต่สนามเลยเรามือถือเจ
อ่ะเรา เราเธอคะแนนติด ดันเจ้าเนี่ย เรื่อนมาแล้ว มาบัญชาการก่อน เจ้ารับคำสั่ง
น้อยถอยตู้เลย โอ้ยถอยตู้เลย เต้น้อยถอยตู้เลย อู้อาถอยตู้หุยสุดนะนู้
อ่ะถอยยาวครับ จานชัย ไม่ร้อนเหรอ
โอ้ร้อนไรเนาะเอเย็นเจี๊ยบ
เอ้าทำไมใส่หมวก
อ๋อเคยครับ
เคย
เขาเรียกว่าเคย
ติดติด
ติดติดอีชิบ
อือดูรถแรงถอยครับ หัวทิ่มเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรกัน โอ้ย
ฝืด
แกไปทำมาใหม่ครับฟิตกว่าเดิม นี่ครับ อึ๊ก เหมือนแกจะลืมเบรกอ่ะ <laughs> ดูครับบรรยากาศสวยนะดู ผมไม่ได้โกหกนะสวยจริง
ไม่เชื่อต้องมาดูกับตา
อืม ดูอะ ทำเลมัน ข้างๆเป็นเขาอะเป็นเนิน สะเดยหนูซอซอหนูหุยนอหนู ได้เอ้ยหนู ตรงร่างมองใหญ่ โอ้ไหนดินนู่นนะ
ขาวๆนู้
บ้าน เขาเข้าตา
เต ได้กระสาย
กี่อุ้ยกี่กี่ยตะกองตุยเลยเนาะน้อง
โอ้อันนู้นหลังคาเปีย
นี่รอย
นู่น
โอ้ยจุ่ม โอ้ อ่ะได้ สายตาไกล
ลือได้มลือถอยจวนเลยเฮ้
<laughs>
เธออุ้ยเธอ
นี่นี่ อยู่ในรถยังบนให้เขาอ่ะ
รถถอยแรงดอนเลยเลยสงำหนู
มาแล้ววิ่งสามคันครับ น้องนนท์กับตุ๊กแกจันชาย
สบายแท้
สบายผม
สบายแท้ทำคลิปนี่
ผมอะสบาย
นั่นแหละทำคลิปนะ ทำคลิปนี่สบายแท้
โอ้ย ไม่เดือดไม่ร้อนแล้ว
โอ้ยยืนนี่ถ่ายเลยมุมไหนก็ได้
อืมขึ้นคันในก็ได้ โอ้ ทรงเขาสวยมาก
โอ้ใส่กันชนอะไร
อยากได้กับเขามัน อยากได้ เริ่มจะอิจฉาเขาแล้วโอ้ยตาย ไม่ได้หรอกแบบนี้
ใส่กันชน ทำไมทำไมไม่ยกใส่บนราคา
ไม่มีเหมือนเขาก็พูดได้แล้ว ไม่มีเหมือนเขา
โอ้แค่นี้ก็ขับไป
อืม
ก็เหมือนกับเขาเปรียบเทียบนั่นแหละ
อืม
ร้อยสิบห้าเที่ยวเท่าไหร
เท่ากัน
รถคุณเครื่องเท่าไหรสองหนึ่งศูนย์ครับอ่าแล้วร้อยร้อยสิบห้าดิ
ฮะ จอดได้ไหมรวยไหม
จอดเตรไห
ไม่ครัว
อ่าគេដើរចតត្រេះដើរឡើងមកជើងតបូ
อ๋อ
อืม
อาจุมมะ
นี่ชาดิงจะโดนเองมันสนำก็จังเธอ
เออ เออ ปัดปู เลย โอ้ยเราไปนู่นแกจะถอยไปนู่นเลยเนอะ ว้ายตายแล้ว บ้านรถปูนคันเฮียเอ้ยนั่นเตรเฮียจอนบ่
ตีเฮจอนตี
เป็นเลยเนี่ยคันเนี่ย
เมนเฮจอนตี
บ่
โอ้ไปใส่กาว
อืม โอ้พนม ภูเขาเยอะเดะเตรไอ้ที่ที่ตัดกับเขมรอ่ะ ใช่
នោះឃើញឃើញបញ្ច័នវា
ไหนอ่ะ
ឃើញគ្រានវា នោះគ្រានវាឃើញ
อ๋อนู่นอยู่นู่นนะ
เออ នោះហើយ
อ๋อ ก็ไม่ไกลนี่ <laughs> ทำอะไรอีกอะ
ពីចោះដាំ
<laughs> ลงน้ำทำไมต้องกระตุก
វាវាវាពឺថាតិចវារើមលលុងតែវាស៊ីគ្នាទូស៊ីគ្នាមួយទៅរើមទៅលុង
อืม รถแต่ชายแกต้องมีสูตร
តែរត់គ្នាបយ៉ាថា
โอ้
โอ้ มุมสวยครับมุมสวย
สวยงาม จากท้องตลาด
อืม
โอ้ คันนี้ก็กันชนยกเหมือนกันไม่ใช่หรอ
อันนี้ยกเหมือนกันแต่ต้องลงไปยก
ยกมือ <laughs> อัตโนมือ
ชูตัว
อู้ภาพสวยๆเลยครับ มี บรรยากาศมันได้ ลมก็เย็นสบายทั้งวันครับ แต่ถ้าไปนั่งตากแดดก็ร้อนเหมือนกันนะ ลมแบบนี้
โอ้ยทายเนี่ยทายตู้แต่นาเนี่ยแปลมุมหมวยเคลื่อนตู้จ่อ
<laughs> เอ้ยเป็นไรนี่
เดี๋ยวโอ้ยทายตู้ก็ชูตู้ไต่นอ
<laughs> ดูดูแกแกเป็นอะไรนี่ <laughs> ป่ะโอ้อะเราโยโลกรอยเลย ปาด ล้อหลังลอยเลยอ่ะ อู้ถึง ตัว ว้า เล่นได้บ่
รถรถปีเปล่าเธอมาเปล่าเออ
ตัวโอ้ ย สุดยอดแล้วเรา ถ้างานดินตรงนี้ไม่พอหรอ
นะ
ได้เตรียมพอเตะตะขับโมตีนมาเจือนตี
อ๋อ
พอบ่ หม้อนะผม อ่ะสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้เนาะ
พอพอหอมปากหอมคอ
อืม ต้องดูอะไรยาวเยอะขนาดนั้นหรอก <laughs>
อืม